มือโปร โชว์ปรุง รายการที่จะพาคุณผู้ชมเข้าสู่โลกแห่งการทำอาหารในแบบฉบับของมือโปร ที่ใครๆก็ทำตามได้ง่ายๆ เชฟบอกว่าเมนูน่าทานมากๆเป็นอาหารแบบ appetizer กับเมนูยำไหลบัวกรอบนะครับ
นานาและอาจารย์เมย์จะทำเมนูสุดคลาสสิกใช้คำว่าคลาสสิกก็รู้สึกเขินๆมันคลาสสิกจริงๆค่ะแต่สำหรับมือโปรโชว์ปรุงแล้วขนมมันจะเป็นคลาสสิกแบบธรรมดาธรรมดาได้ยังไงวันนี้มาแบบ Seven Color of the Rainbow
ถ้าอยากเป็นมือโปรต้องดูมือโปรโชว์ปรุงที่ช่อง 7 HD นะครับสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ทีพอต สนับสนุนโดยน้ำจิ้มหมูกระทะและน้ำปลาร้าปรุงรสตราโลโบ กลับมาอยู่ในรายการมือโปรโชว์ปรุงนะฮะคุณผู้ชมวันนี้เท็ดดี้กับเชฟประจวบนะครับจะมาแนะนำเมนูแล้วก็เทคนิคและเคล็ดลับนะครับที่จะช่วยยกระดับรสชาติอาหารให้เป็นแบบมือโปรเลยล่ะครับและวันนี้นะครับเชฟบอกว่าเมนูน่าทานมากๆเป็นอาหารแบบ appetizer เรียกน้ำย่อยสวยๆเก๋ๆนะครับคุณผู้ชมเมนูอะไรครับเชฟ
ครับ ครับ ยำไหลบัวกรอบ
โอ้โหไหลบัวนี่ก็หาทานยากอยู่แล้วเอามาทำยำกรอบๆด้วย
ครับ ครับ
จะน่ากินน่าอร่อยขนาดไหนนะครับที่สำคัญนะครับเมนูนี้เป็นอาหารไทยที่ทั้งสวยงามนะครับแล้วก็รสชาติแซ่บจัดจ้านเลยนะครับเรียกได้ว่า 2 in 1 นะครับแถมไหลบัวทอดกรอบของเรานะครับกินกับน้ำยำรสจัดๆนะคุณผู้ชมเปรี้ยวหวานเค็มมันนะครับเรียกได้ว่าครบเครื่องเลยเรามาทำในส่วนของน้ำยำกันก่อนเลยนะฮะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวนี้เนี่ยเวลาทำน้ำยำเนี่ยเชฟสมัยก่อนเนี่ยเราจะต้องมีแบบเขาเรียกว่าน้ำยำสำเร็จรูปนะที่ต้องเคี่ยวนานๆนะสามรสเหนื่อยเสียเวลาเชฟแล้วก็ที่สำคัญนะแหมมันทำทีนะตัวเหม็นทั้งตัวเลยนะ
ครับ ครับ ครับครับ อ่าฮะ
วันนี้นะครับคุณผู้ชมง่ายๆเลยขวดนี้ครับน้ำจิ้มลูกชิ้นตราโลโบเดี๋ยวเราจะเอามาทำเป็นยำแบบอร่อยๆเลย3รสเลยนะครับนี่เขาเข้มข้นจริงๆนะครับเนี่ยเอาละคุณผู้ชมครับสังเกตนะกระเทียมผมก็ไม่ใส่พริกผมก็ไม่ใส่
น้ำยำครับ
คืออันนี้มันครบเครื่องมาอยู่แล้วนะครับเรียกได้ว่าแซ่บไปแล้วนะครับแต่ว่าเราทานยำนะ
ครับ
กฎของยำเปรี้ยวนำเสมอนะครับเราต้องใส่น้ำมะนาวเพิ่มเข้าไปนิดนึงนะฮะนี่จากนั้นเราอยากให้ตัวน้ำยำของเราเนี่ยเชฟบอกว่าคล้ายๆความเป็นสลัดหน่อยจะได้มีความเงาๆนะเราก็จะใส่น้ำมันมะกอกเสริมเข้าไปนะครับอันนี้ได้คุณค่าทางโภชนาการด้วยนะคนแป๊บเดียวนะครับน้ำยำของเราเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้แหละเราจะใส่เครื่องประกอบเพิ่มเข้าไปนะครับผมมีหอมแขกนะครับ
ครับ
หั่นเต๋าแบบนี้นะคุณผู้ชมหอมมากมะเขือเทศนะครับหั่นเต๋าเหมือนกันนะครับ โอเคพริกฝรั่งนะครับสีเหลืองหั่นเต๋าแบบนี้ครับโอเคเรียบร้อยครับเฮ้ยเป็นยำที่จะไทยก็ไม่ไทยนะดูอินเตอร์นะเชฟนะเพราะมีทั้งมะเขือเทศมีทั้งพริกฝรั่งนะ
ได้เลย
เอาละและอันนี้นะครับผักชีซอยนะครับผมใส่ลงไปเลยนะ
ครับ
โอ้โห ดูเป็นทรงเครื่องอ่ะได้แบบนี้ปุ๊บนะคุณผู้ชมนะเดี๋ยวเราพักทิ้งไว้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาทำในส่วนของไหลบัวทอดกรอบกันครับ คุณผู้ชมครับและอย่างที่บอกนะครับหลังจากน้ำยำของเราทำแบบง่ายๆได้แล้วนะฮะ
ครับ
อันนี้ไหลบัวทอดกรอบก็ง่ายเหมือนกันนะครับเพียงแค่คุณผู้ชมมีซองนี้นะครับแป้งประกอบอาหารตราโกกินะครับซองนี้เลย
ครับ
แล้วก็น้ำเย็นนะครับตามสัดส่วนที่ระบุไว้เลยนะครับ จากนั้นนะครับคนผสมให้เข้ากันคุณผู้ชมแป๊บเดียวเท่านั้นนะครับถามว่าทำไมต้องเป็นน้ำเย็นนะอันนี้เขาบอกเลยว่าถ้าน้ำเย็นปุ๊บนะเวลาทอดปุ๊บเนี่ยเหมือนแป้งนะเขาจะกรอบยิ่งขึ้นนะคุณผู้ชมนะเรียกได้ว่าแป้งโกกิซองเดียวนะครับคุณผู้ชมสามารถทำได้หลายแบบเลยถ้าใครอยากได้กรอบแบบฟูๆเขาบอกว่าให้เป็นโซดาแช่เย็นเชฟ
ใช่ใช่
นะแต่อันนี้เราเอามาทานกับยำนะมันแบบว่าหนักๆได้นี่นะครับลักษณะแป้งของโกกินะคุณผู้ชมนะผสมน้ำตามสัดส่วนแล้วต้องได้เนื้อแบบนี้เลยนะครับชุบปุ๊บติดปั๊บนี่โอ้โห
ครับ
ได้แบบนี้ปุ๊บนะครับเชฟประจวบบอกว่าใส่ไหลบัวนะครับหั่นเป็นท่อนๆเล็กๆนะครับใส่ลงไปเลย จากนั้นคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ หลังจากคลุกเคล้าเข้ากันนะครับเชฟบอกว่าโปรยมือเลยง่ายดีนะ เชฟโปรยผมตัก
อ่าโอเค
ทีมเวิร์กโอ้ใครจะไปรู้นะปกตินะไหลบัวอาจจะเอาไปยำเลยนะไม่เอามาทอดนะเอาละครับคุณผู้ชมแป๊บเดียวเท่านั้นนะครับดูสีเหลืองทองน่าทานแบบนี้เลยครับได้แบบนี้ปุ๊บนะครับเดี๋ยวผมตักขึ้นมาพักสะเด็ดน้ำมันนะครับเชฟบอกว่าขอล็อต2เลย
อ่า
มาเลยครับ โอ้โหพอเป็นมือปุ๊บมันควบคุมง่ายใช่ไหมเชฟพอเราใส่ลงไปเราจะยังไม่จับเขานะให้เขาเกาะตัวก่อนใช่ไหมฮะได้แล้วนะครับคุณผู้ชมครับนี่นะครับนี่ไหลบัวรอบที่2นะครับกรอบจริงน่ากินจริงนะครับ คุณผู้ชมครับอย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้เนี่ยเรานำเสนอแบบให้ได้แบบความเป็นไทยแบบสวยงามจริงๆเดี๋ยวผมจะผสมส่วนหนึ่งลงไปในน้ำยำก่อนเลยนะฮะมา ให้เชฟสัก3ช้อนนะที่เหลือผมขอเอาไปโรยผงกินนะ อันนี้คืออะไรเชฟต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะ FC รออยู่นะ อันนี้คืออะไรครับเชฟ
เอา เป็นรากบัว
ครับ
แล้วก็มีแตงกวาอันนี้ทานได้เลย
ทานได้เลยนะครับก็คือฝานบางๆแล้วก็มาเรียงกันนะครับ
ครับ ครับ
อันนี้เป็นพิมพ์วงแหวนด้านใต้เป็นแผ่นอลูมิเนียมฟอยล์นะครับตักส่วนผสมที่ยำใส่ลงไปข้างในนะครับ อันนี้จานเสิร์ฟนะครับของเรามีกลีบดอกบัวนะครับวางไว้ จากนั้นนะฮะคุณผู้ชมดึงพิมพ์วงแหวนออกเลย โอ้โห อลังการงานสร้างนะครับเชฟจะเพิ่มเติมอะไรอีกไหม
ก็จะมีกุนเชียง
กุนเชียงนะครับถามว่ามาจากไหนแน่นอนนะครับคุณผู้ชมอันนี้คือกุนเชียงหมูมินิค็อกเทลตราอาจารย์ยิ่งศักดิ์นะครับเราก็จัดการต้มแล้วก็เอามาเจียวให้เรียบร้อยนะครับนี่นะครับกุนเชียงหมูของอาจารย์ยิ่งศักดิ์นะครับทำไมเขาได้พื้นที่ด้านบนครับเนี่ย
อ่าฮะ
โอ้โหดูทรงเครื่องนะครับเนี่ย เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมครับกับเมนูยำไหลบัวกรอบนะครับเหมือนจะเป็นเมนูง่ายๆนะคะคุณผู้ชมแต่มีเทคนิคแล้วก็เคล็ดลับเยอะมากๆนะครับและวันนี้เชฟประจวบนะครับมาโชว์ให้จัดเต็มเลยนะครับในแบบฉบับของมือโปรเลยนะครับคุณผู้ชมเต็มอิ่มแน่นอนนะครับใครดูแล้วนะครับอย่าลืมนำมาทำตามกันเยอะๆนะครับและถ้าใครนะครับอยากได้เมนูไหนเมนูอร่อยๆแบบไหนทักกันเข้ามาคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับเท็ดดี้กับเชฟประจวบจัดให้ทุกเมนูละครับ
คุณผู้ชมค่ะวันนี้นานาและอาจารย์เมย์จะทำเมนูสุดคลาสสิกใช้คำว่าคลาสสิกก็รู้สึกเขินๆมันคลาสสิกจริงๆค่ะแต่สำหรับมือโปรโชว์ปรุงแล้วขนมมันจะเป็นคลาสสิกแบบธรรมดาธรรมดาได้ยังไงวันนี้มาแบบ Seven Color of the Rainbow เมนูของเราวันนี้คือเมนูอะไรจ๊ะ
Milk custard lotus shape pastry.
ชื่อไทยเนี่ยง่ายๆนะคุณเปี๊ยะดอกบัวไส้คัสตาร์ดนมแต่วันนี้สีสันมันสดใสมากจนเราแซวเขาว่านี่แทบจะเป็นสายรุ้งอยู่แล้วนะอยากรู้ว่าสีสันหน้าตาน่ารับประทานขนาดไหนแล้วก็มีขั้นตอนการทำยุ่งยากหรือเปล่าติดตามชมนะเพราะว่าอยากจะบอกคุณเลยว่าพวกเปี๊ยะเหล่านี้ขายได้ในช่วงเทศกาล เปี๊ยะของเราเนี่ยนะข้างนอกจะเป็นเปี๊ยะแบบเหมือนเปี๊ยะกุหลาบเนาะเพราะฉะนั้นแป้งเขาจะเป็น
ใช่
layer แต่ว่าเปี๊ยะจะอร่อยไม่อร่อยไม่ใช่แค่แป้งอย่างเดียวนะเขาต้องวัดกันด้วยไส้
ใส่ด้วย
แล้ววันนี้ไส้ของเราเป็นไส้คัสตาร์ดนมค่ะคุณคะมาดูวิธีการทำพร้อมๆกันเนาะพูดถึงนมเนี่ยนะคะเราก็ต้องเลือกใช้ตัวนมข้นจืดอย่างที่บอกบ่อยๆเลยค่ะคุณขาถ้าใช้นมสดได้เหมือนกันแต่ว่านมข้นจืดจะมีความเข้มข้นมากกว่าเพราะฉะนั้นก็อยากให้ลองใช้กันดูนะจ๊ะวันนี้ใช้เป็นนมข้นจืดทีพอตแถบชมพูค่ะอร่อยหอมมันเข้มข้นถูกใจกระป๋องเนี้ยครบจบทุกเมนูคาวหวานเลยนะ เรายังไม่ตั้งไฟนะเราใส่ทุกอย่างลงไปก่อน นอกเหนือจากความมันแล้วก็ความหอมแล้ววันนี้เราใช้ทีพอตข้นหวานด้วยค่ะเจ้าตัวนี้เนี่ยเข้มข้นหวานมันไส้คัสตาร์ดนมของคุณเนี่ยนะจะหวานหวานมันมันแล้วก็ไม่ได้หวานแหลมนี่นะจ๊ะทีพอตข้นหวาน ไข่ไก่2 ฟองนะคะ วานิลาผง สีผสมอาหารสีเหลืองนิดนึงไม่ใส่สีจากซิดๆนมผงเพิ่มความเข้มข้นแปลว่าไส้วันนี้แบบ
อืม
rich มากๆเนยสดชนิดเค็มนิดหน่อย
ใช่
แป้งสาลีทำเค้กตราริบบิ้นเนี่ยคุณดูเนื้อนะสีขาวเนียนละเอียดไส้ของเราเนี่ยจะสวยที่สำคัญไม่ต้องร่อนก่อนใช้นี่นะคะ อาจารย์เมย์เขาจะคนก่อนตั้งไฟง่ายกว่า
โอเคเปิดไฟได้เลย
เดี๋ยวนานาตั้งไฟนะคะ
ค่ะ
โอเคด้วยความที่ใส่ไข่เนาะเราก็ไม่สามารถเปิดไฟแรงมากได้นะทุกคน
เริ่มได้แล้วนะคะ เวลาเราเห็นอะไรเป็นก้อนๆแบบนี้อย่าตกใจนะโอ้ตายแล้วทำไมเป็นแบบนี้เดี๋ยวมาแป๊บหนึ่งเขาก็เนียนแล้วนะคะ
มันเริ่มแบบอันนี้เหมือนไข่ scramble หรือเราหิว อ่ะสังเกตว่าได้แล้วยังไงคะอาจารย์เมย์
เนี่ยเขาจะต้องไม่ติดกระทะ
อาจารย์เมย์มันเหมือนซาลาเปาไส้ครีมนะ
ใช่ค่ะ
สูตรนี้เอาไปประยุกต์ทำซาลาเปาไส้ครีม
แรกๆเขาเป็นเม็ดๆใช่ไหมนี่เขาจะเริ่มกลับมาละ
ค่ะ อุ้ยหอมมากเป็นคัสตาร์ดนมที่หอมจริงๆได้เนื้อแบบนี้ เสร็จแล้วเนี่ยนะคะเราจะมาพักไว้จนกระทั่งเย็น
ค่ะยังก็ห่อไข่เค็ม
แล้วเดี๋ยว ห่อไข่เค็มแล้วเดี๋ยวเรามาทำตัวแป้งเปี๊ยะข้างนอกกันค่ะ
ใช่ค่ะ
ขั้นตอนการทำแป้งของเราวันนี้เปี๊ยะเราจะใช้เป็นแป้งอเนกประสงค์เนาะ
ก็มีสองส่วนนะ
ใช่ด้วยความที่มันเป็นเปี๊ยะสองชั้นก็จะมีแป้งเป็นแป้งสองส่วนส่วนที่หนึ่งของเราจะเป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์ตรากบนะจ๊ะเป็นแป้งสาลีไม่ฟอกสีเนื้อละเอียดสีขาวนวลโปรตีนปานกลางค่ะแป้งตัวนี้ทำอะไรก็ได้วันนี้เนี่ยนะเอามาทำเป็นตัวเปี๊ยะของเรา
ใส่เข้าไป
อาจารย์เมย์บอกใช้ตาชั่งเถอะได้โปรด เพราะว่ามันต้องเป๊ะมากๆกับสูตรนี้ เห็นไหมพอดี
125อ่ะ
นี่นิดเดียวอะมามี
ไม่ได้ เอาทุกอย่างใส่เข้าไปยกเว้นน้ำ
ทุกอย่างในที่นี้คือน้ำตาลทราย
นี่น้ำตาลทราย
เกลือป่นเสริมไอโอดีนน้ำมัน
เสร็จแล้วนะเราเคล้าก่อนนะคะห้ามนวดนะคะต้องใช้มือค่ะ
โอเค
โอเคใส่น้ำแล้วค่ะ
เยอะไหมคะหมด
หมดแล้วค่ะ จากที่เราเห็นว่าเหลวๆนะนี่เขาแห้งแล้ว
นี่หน้าเขาถึงบอกว่าช่างเถอะได้โปรดคือทุกอย่างวันนี้มันต้องเป๊ะมากๆแบบหายไป5กรัม10กรัมคืออาจจะมีปัญหาอ่ะเราจะได้ตรงนี้เสร็จแล้วยังไงต่อจ๊ะ
เดี๋ยวมาคนให้เข้ากันแบ่งไป20ก้อนเลย
แบ่งตรงนี้เอามาเป็น20ก้อน
ค่ะ ใช่
โอเคได้ค่ะ ส่วนที่2ของเราจะใช้เป็นแป้งสาลีทำเค้กตราริบบิ้นค่ะวันนี้เนี่ยนะคะนี่คุณดูเนื้อแป้งขาวละเอียดนะคะ ใส่ shortening นะลงไปนะ เตรียมกะละมังมา2ใบเพราะวันนี้อาจารย์เมย์สีสันสดใสมากค่ะ นานาใส่สีลงไปในนี้เลยได้ไหม
ค่ะได้เลยค่ะ
โอเค ใช่นะคะคัสตาร์ดนะคะของเราใส่ไข่เค็มเข้าไปข้างในตรงนี้เป็นแป้งชั้นนอกของเราเนาะสีขาวส่วนแป้งชั้นในเมื่อกี้ที่นวดนะใส่สีชมพูกับสีเขียวลงไปอ่ะเริ่มค่ะ
ค่ะ โอเค
ห่อแยก
ใช่ค่ะ
โอเค
สีชมพูก่อนนะ
ได้ค่ะ โอ้โห เขารีดทีเดียว โอ้ตาย จริงๆเมนูเหล่านี้มันไม่ได้ยากแล้วก็ส่วนผสมก็ไม่ได้เยอะ ถ้าเกิดว่าทำเสร็จปุ๊บใช่ไหมซ้อมจนสวยอ่ะขายได้เลยนะช่วงเทศกาลอ่ะ
รอบนี้พับ3ละ
โอ้โห พับ4แล้วก็พับ3อ่ะโอเค
มาสีเขียวก็เหมือนกันนะ
ได้ค่ะทำวิธีการเดียวกันนะคะพับ4พับ3โอ้โห การพับแบบนี้มันคล้ายๆกับตอนที่เพสทรีคือโคซองเนาะเพราะว่าแป้งมันมี2ชั้นก็คือเป็นชั้นแป้งกับชั้นเนยเวลาทับไปทับมาแล้วเนี่ยอบขึ้นมาเสร็จปุ๊บชั้นที่เป็นเนยก็จะละลายเหลือแต่ชั้นที่เป็นแป้งที่เป็นชั้นๆนั่นเองนะคะ
ใช่ โอเคสองสีเราเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราต้องใส่มือนะคะ
ค่ะ
กดลงไปที่สีเหลือง
สีเขียว
สีเขียวขอโทษ แดงก็สีแดง
สีชมพูค่ะ
ทับเข้าไป
ค่ะ
เสร็จแล้วเราก็ วาง ไส้ห่อเข้าไป
ค่ะ หลังจากนั้นถ้าต้องการให้เขาเป็นดอกบัวเราก็ต้องกรีดให้ชั้น layer ของเขาเนี่ยโผล่ออกมาเวลาอบมันจะได้ขึ้นมา
ใช่ค่ะ เสร็จแล้วแบ่ง
ก็
3
กลีบบัวจะสวยไม่สวยก็ขั้นตอนนี้แหละนะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราก็ให้เขาลึกนิดนึง
มันก็งานฝีมือนะ
ใช่ อันนี้คือ6ใช่ไหมเราจะหั่น8ก็ได้นะคะ
โอเคเอาเป็นว่าแล้วแต่ความชอบเลย
ใช่
16ก็ได้
โอ้ไม่ไหวค่ะ เสร็จแล้วเราก็วอร์มเตาไว้ก่อนนะคะ โอเคพอเตาร้อนเราก็ใส่เข้าไปอบประมาณ170องศาเซลเซียสนะคะประมาณ 12-15 นาที
เปี๊ยะดอกบัวคัสตาร์ดนมเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะส่วนผสมไม่เยอะแต่ขั้นตอนน่ะเยอะนิดนึงอยากจะบอกคุณว่าถ้าดูเสร็จแล้วงงดูซ้ำๆได้เพราะว่าขั้นตอนการพับแป้งหรือขั้นตอนการกรีดเนี่ยต้องใช้ทักษะนิดนึงแต่ว่ารับรองว่าถ้าทำเป็นแล้วเนี่ยนะยาวๆเลยอะถ้าเกิดว่าใครก็ตามพบปัญหาตรงไหนหรืออยากได้เทคนิคอะไรเพิ่มเติมทักหาพวกเราได้ตลอดเลยนะคะเพราะว่าอาจารย์เมย์เนี่ยมีเมนูอาหารแบบมือโปรรอคุณผู้ชมอีกเยอะเลย และฝากด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะติดตามรายการมือโปรโชว์ปรุงค่ะรายการที่จะพาคุณเข้าสู่โลกแห่งการทำอาหารแบบมือโปรที่ใครๆก็สามารถทำตามได้ง่ายๆนะคะถ้าอยากเป็นมือโปรต้องดูมือโปรโชว์ปรุงที่ช่อง
Ch7HD ค่ะ
เวลา 12:45 น.นะคะวันนี้นานาและอาจารย์เมย์หมดเวลาลงแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ไก่ย่างกับวุ้นชัตนี่สับปะรดนะฮะต้องบอกเลยนะฮะคุณผู้ชมว่ารสชาติเข้มข้นแบบเมนูตะวันตกเลยล่ะครับที่สำคัญมีกลิ่นอายของความเป็นไทยด้วยนะครับแถมอร่อยแบบนี้ไม่เหมือนใครจริงๆครับ
วันนี้นานาและอาจารย์เมย์จะมีเมนูขนมหวานทำง่ายอุ้ยแล้วหน้าหนาวแบบนี้สตรอเบอรี่เมืองไทยนะคะไม่แพงมากอร่อยแล้วก็หวานหอมมากๆเลยเหมาะกับการเสิร์ฟเย็นๆในช่วงวันพักผ่อนหรือจะทำขายก็เพิ่มกิมมิคได้อีกเยอะเลยนะจ๊ะ